ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ดูเหมือนว่าล่าสุดนะครับกำลังจะได้จุดจบกำลังจะถึงตอนอวสานแล้วว่าลอตเตอรี่รางวัลที่1งวด1มีนาคมที่ผ่านมาเป็นของป้าไพหรือว่าเป็นของแม่ค้าก็คือป้ารัตนากันแน่คุณนรพรพจเนียนมีรายงานพิเศษเช่นนี้ครับ
ซื้อค่ะยืนยัน
ไปเขียนไว้
เขียนไว้
คิดหนักนะว่าทำไมแม่ยังไม่ได้ ยักยอกทรัพย์ตรงไหนพ่อแม่รอเขาแล้วเขาไม่มา
นี่เป็นคำพูดที่ต่างฝ่ายต่างออกมายืนยันความจริงของตัวเองจนกลายเป็นศึกหวยอลเวง 12 ล้านบาทระหว่างนางรัตนาและนางไพมณีซ้ำรอยคดีหวย 30 ล้านครูปรีชาและหมวดจรูญที่จังหวัดกาญจนบุรีแถมมีวลีเด็ดที่ออกมาจากปากทั้งสองฝ่ายว่าความจริงก็คือความจริง คดีหวยอลเวง 12 ล้านบาทในพื้นที่จังหวัดสกลนครผ่านมาแล้วเกือบครึ่งเดือนนะคะจุดเริ่มต้นก็คือที่พระธาตุนารายณ์เจงเวงแห่งนี้ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยและพิสูจน์ทราบว่ามีการขายลอตเตอรี่กันจริงหรือไม่และมีคนถูกรางวัลจริงหรือเปล่าค่ะ การท้าสาบานที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะส่อแววล่มเมื่อทั้งสองฝ่ายเจอหน้ากันและมีการปะทะอารมณ์กันเล็กน้อยนางไพมณีพลราชมกลับคำไม่สาบานและบอกว่ามาขอพรและแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นยืนยันว่าจำเลข3ตัวท้าย538ได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นพ.ศ.เกิดลูก
การซื้อขายโดยการติดหนี้แล้วแบบนี้มันมีหลายๆที่หลายที่ก็มีกันโดยที่ว่าเราเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทำหรืออย่างการที่น้องเขาบอกว่าไม่ถูกในเมื่อถูกแล้วไม่จ่ายตังค์แล้วทำไมอยากได้เงิน อ้าว ก็มันมีการซื้อขายกันแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ขณะที่นางรัตนาภูละครแม่ค้าขายลอตเตอรี่แม้จะตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาแต่เธอไม่นิ่งนอนใจยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เก็บไว้ที่ตัวเองไม่ได้ยักยอกทรัพย์แต่ยอมรับว่าน่าจะขายออกไปแล้วเพราะนางไพมณีไม่มาจ่ายเงินในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่นัดหมายเอาไว้
มันไม่ได้เขียนไว้ตรงหัวมุมเหมือนคนอื่นลูกค้าที่เราเคยทำกันประจำพอถึงวันนี้นะก่อนวันออก เขาต้องโทรมาแล้วว่าลอตเตอรี่ฉันยังไหม
ขายออก
คิดว่าเขานัดแล้วเขาไม่มา ก็เลยมั่นใจว่าเขาไม่เอาในเมื่อเขาไม่มาตามตกลง แม่ก็ต้องจำหน่ายขายออกไป
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยและพิสูจน์ทราบเส้นทางการซื้อขายลอตเตอรี่ซึ่งไม่ยากไม่ซับซ้อนและพอจะได้ข้อมูลเชิงลึกว่ามีการซื้อขายกันจริงแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ส่วนข้อมูลกองสลากเบื้องต้นพบว่ามีผู้ถูกรางวัลงวดที่ 1 มีนาคม 2564 จำนวน 99 ใบมาขึ้นเงินแล้ว 92 ใบเหลือ 7 รายที่ยังคงรอให้มาขึ้นเงินและตรวจสอบว่าทั้งหมดมีชื่อไพมณีสลักไว้ข้างหลังหรือไม่ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญในคดีนี้
เดี๋ยวเรารวบรวมพยานหลักฐานให้สิ้นสุดก่อนนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนของการเกี่ยวกับผู้ถูกกล่าวหา ว่าเราจะต้องออกหมายเรียกถ้าไม่มาตามหมายเรียกเราก็ต้องเสนอให้ศาลออกหมายจับอีกที
แต่สำนวนถือว่าใกล้
ก็ทำเรียบร้อยฮะทำเรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ
ตำรวจรับปากว่าเร็วๆนี้หวยอลเวง 12 ล้านบาทใกล้จะอวสานและความจริงจะเฉลยว่าที่สุดแล้วใครพูดจริงใครพูดโกหกหรือแท้จริงแล้วลอตเตอรี่งวดนี้ไม่มีอยู่จริงซึ่งจะเป็นบทเรียนของวงการคนชอบเสี่ยงโชคหากถูกใจเลขใดควรซื้อและจ่ายเงินรับลอตเตอรี่กลับบ้านไปจะไม่เกิดปัญหาซ้ำซาก ชัยวัฒน์ ชานิกรประดิษฐ์ถ่ายภาพนรพร พจำเนียนข่าวช่องวัน รายงาน
ขอบคุณคุณนรพรพจำเนียนนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ